ำไปพินิจพิจารณาเห็นว่าอันใดเป็นธรรมะที่ควรละ คือความไม่ดี ความไม่ดีนั่นได้แก่กิเลสตัณหา ความทะเยอทะยาน สารพัดอย่าง หรือว่ากันอย่างง่ายๆก็ว่าความโลภความโกรธความหลง ที่มันมีอยู่ในจิตใจของบุคคล ของพวกเราเนี่ยแหละทุกคน แต่พยายาม ลดละ ให้มันเบาบางจางคลายออกจากจิตจากใจ ทีนี้ฝ่ายธรรมะอันดีได้แก่การบำเพ็ญทานการบำเพ็ญศีลการเจริญภาวนา ซึ่งเป็นส่วนกุศลธรรม เมื่อพวกเราเข้าใจว่าส่วนนี้มันเป็นธรรมะที่ดี ก็ขอให้พากันเจริญธรรมะส่วนที่ดีนั้น เห็นว่าส่วนไหนมันขาดตกบกพร่องอยู่ ก็ให้พยายาม ทำข้อที่บกพร่องนะให้มันไพบูลย์เพิ่มพูนข้อที่มีอยู่แล้วในพินอยู่ยิ่ง เมื่อปฏิบัติได้เช่นนี้ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในศาสนธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ขอให้ อำนาจของ คุณพระศรีรัตนตรัยนั้น ผู้ใดปฏิบัติได้เพียงใดก็จะให้ผลแก่ผู้นั้น โดยไม่ต้องสงสัยละ แล้วก็ประพฤติธรรมที่ขาวให้ดีขึ้นให้ดีขึ้น ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในศาสนธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นชั่วกันพอสารดังธรรมมหาบรรหารที่ได้บรรยายมาโดยย่อก็ขอยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้ เอวัง เชิญตัวคน เรียกตัวทาโหตุ ละกันอยู่เย็นเป็นสุขหายจากโรคภัยไข้เจ็บมันขวัญยืนไม่ตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในพุทธศาสนาเผยแพร่ธรรมะธรรมโม ทั้งด้านการกระทำทั้งด้านการบอกข่าวเล่าแจ้ง ให้พุทธบริษัทได้รับทราบ